ถือว่าการถามตอบนี้เป็นอีกหนึ่ง กิจกรรมให้เกิดการตอบคำถาม เพื่อเพิ่มมุมมองเพิ่มเรื่องราวของการจะใช้เป็นวัตถุดิบของการศึกษาปฏิบัติ ในหลากหลายความเข้าใจมันทำให้เราพบหลากหลายคำตอบ การพบหลากหลายคำตอบเราไม่จำเป็นต้องเชื่อในคำตอบนั้นเลยก็ได้ แต่ทำให้เรา ได้พบคำตอบหลากหลายขึ้นนะ ในเรื่องของพุทธศาสนาเนี่ย พุทธเจ้าท่านทรงสอน ว่าอย่าเพิ่งเชื่อเนี่ยไว้เยอะมากนะสอนเรื่องอย่าเพิ่งเชื่อเยอะมาก แต่คำว่าอย่าเพิ่งเชื่อในหลากหลายเนี่ยจริงๆแล้ว ถ้าคนที่มีปัญญามากจริงๆเนี่ยไม่ต้องบอกเขาว่าอย่าเพิ่งเชื่อก็ได้ เพราะคนที่มีปัญญาจริงๆเนี่ยเป็นคนเชื่อยากอยู่แล้ว เป็นคนที่มีเหตุผลอยู่แล้ว และเป็นคนที่ จะเชื่อเมื่อสิ่งนั้นดูมีเหตุและผลจริงๆนั้นใครก็ตามที่เป็นคนมีนิสัยทางปัญญาที่ดี ก็ไม่ต้องไปนั่งบอกเลยว่าอย่าเพิ่งเชื่ออย่าเพิ่งเชื่อนะเนี่ยเพราะว่ายังไงก็เชื่อยากอยู่แล้ว ต่อให้ดูเหมือนมีเหตุผลถ้าตัวเองยังไม่เห็นจริงด้วยตัวเองบางทียังไม่เชื่อเลยว่าจริง นั้นคำว่าอย่าเพิ่งเชื่อโดยมากพระองค์ไว้ปรามคนที่มีเหตุผลน้อย บางคนมีปัญญามากอะเพียงแต่ว่าพอศรัทธา นำหน้าเข้าไปเนี่ย ปัญญาเลยไม่ได้เอามาใช้ดังนั้นเหตุผลเลยไม่ต้องการ พอศรัทธานำหน้าก็เชื่อโดยทิ้ง ข้อหลักการของคำว่าเหตุผลไปเลยนะ นั้นมีอยู่เป็นอันมากถึงแม้เป็นคนฉลาดมีปัญญาเนี่ย พอมาถึงเรื่องของจิตเรื่องของนามธรรมเรื่องของการปฏิบัติที่ชีวิตไม่เคยสัมผัสถึง ได้แต่ฟังและเชื่อเท่านั้นเนี่ยก็จะโดนหลอกง่าย เพราะว่าบางคนศรัทธาสูงเนี่ย พอเชื่อเข้าไปแล้วก็ไม่เอาเรื่องนั้นมานั่งหาเหตุผลก็จะเป็น ข้อต้องระวังบางครั้งคนฉลาดมีปัญญาเนี่ยถ้าจะพลาดก็พลาดจากสองสิ่งในศาสนาในเรื่องศาสนานี้นะ พลาดคือหนึ่งพลาดเพราะศรัทธาเลยไม่เอาปัญญามาใช้ กับพลาดเพราะโลภ หรือพลาดเพราะ มีกิเลสที่มันเข้ามาปิดบัง ทำให้เราลืมที่จะเอะลืมที่จะนิ่งสักหน่อยลืมที่จะระมัดระวังบางครั้งความโลภที่มัน มันมีมากไปกับความทุกข์บางครั้งความทุกข์มันทำให้เรา อยากจะพ้นทุกข์เร็วๆเราเลยไม่ระวังจึงทำให้กลายเป็นคนเนี่ยถูกหลอกง่ายกลายเป็นบุคคลไม่ดูเหตุดูผล กลายเป็นบุคคลที่พร้อมจะเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรเชื่อนะ นั้นบางคนที่ทุกข์มากก็จะเป็นเหยื่อง่ายบางคนโลภมากก็เป็นเหยื่อง่าย บางคน มีศรัทธามาก ถึงแม้มีปัญญาก็ยังเป็นเหยื่อได้นะ แล้วบางคนยิ่งศรัทธาแล้วไม่มีปัญญาด้วยเนี่ยแล้วก็เหนื่อยหน่อย นั้นปัญหาของศาสนาเราเนี่ยมันมี เรื่องราวคำสอน ที่มุ่งหมายให้คนเนี่ยเกิดปัญญา แล้วก็เข้าใจทุกอย่างตามจริง สำหรับจะกลายเป็นคนที่ มีเหตุและผล และเป็นคนที่ทำอะไรด้วยปัญญา ไม่ได้ทำอะไรด้วยความรู้สึก อันนี้ก็เป็นเรื่องของศาสนาดังนั้นชีวิตของคนเราในโลกนี้ หรือชาวพุทธบริษัทเนี่ยเมื่อเกิดมาแล้วอยู่ในศาสนา ศาสนาก็จะช่วยได้ในแง่ทำให้เราเนี่ย ได้ทำสิ่งดีเว้นสิ่งไม่ดีเพื่อสังคมจะร่มเย็นเพื่อใจเราสบาย กับช่วยทำให้เรารู้วิธี ดึงคืนพลังที่เสียไป ในการใช้ชีวิตจริงมันเสียพลังเยอะแยะเนี่ย บางครั้งธรรมะทำให้เรามีกำลัง วิธีทำสมาธิทำให้เรามีกำลัง การรู้จักพิจารณาอะไรให้ไกลให้ลึกเข้าใจดีๆแล้วเดี๋ยวจิตมันก็จะ มีกำลังธรรมะเรา มันช่วยทำให้คนเนี่ย มีพลัง สำหรับจะอยู่ต่อไป อันนี้คือธรรมะของพระองค์ กับธรรมะในแบบที่ พาบุคคลนั้นไปหาความสุขชนิดใหม่ สุขจากสงบ สุขโดยไม่ต้องอิงอามิสหรือสุขจาก ภาวะของการลุถึงความสำเร็จในทางมรรคผลนิพพานหรืออริยมรรคอริยผล ซึ่งเป็นความสุขที่เกิดจากการที่ตัวเองต้องถอยห่างจากโลกถอยไกลเท่าไหร่ยิ่งมีระดับภูมิชั้นที่สูง อันนี้ก็จะเป็น ธรรมะในศาสนา แต่ธรรมะทั้งหมดเนี่ยมันผูกพันกับเรื่องการต้องเรียนรู้และเข้าใจ ศึกษาปฏิบัติ พอเรียนรู้เข้าใจเนี่ยมันจะมี เงื่อนไขที่คนพร้อมที่จะ ฟังแล้วเชื่อ พิจารณาแล้วเชื่อ ปฏิบัติแล้วเจอนั่นนี้แล้วเชื่อ เชื่อ ได้ก่อนการที่จะเข้าถึงความกระจ่างอย่างแท้จริง หรือเชื่อโดยไม่ต้องมีคำว่ากระจ่างแค่เห็นก็ ตีความไปในทางต่างๆได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะ นั้นในแง่หนึ่งศาสนาเราพระเจ้าสอนให้เราเป็นคน อย่าเพิ่งเชื่ออะไรง่ายๆและไม่ให้เราเป็นคนไม่ปิดกั้นอย่าเพิ่งปฏิเสธรีบไม่เชื่อนะอย่าเพิ่งปฏิเสธรีบไม่เชื่อ คำว่าไม่เชื่อในที่นี้หมายถึงการผลักเลยนะ คำว่าเชื่อคือรับไปเต็มๆเลยพระเจ้าไม่ได้ให้รับเต็มๆไม่ให้ผลักไปเลยแต่ให้วางเฉยไว้ก่อน อย่าเพิ่งรีบวางเฉยให้นานวางเฉยไว้อย่างนั้นแหละ วางเฉยให้ดี เมื่อวางเฉยให้ดี มันก็จะ ไม่ถลำเลยทั้งในทางดึงทางผลักนะ